เออสวัสดีครับทุกคนไม่ได้เห็นเลยว่าเราถ่ายคลิปอยู่ก็วันนี้ผมจะมาเล่นเกมนี้นะครับผม เกมก็คือมันจะมีคำถามมาคำถามหนึ่งแล้วเราต้องตอบให้ได้เพื่อเอาเพื่อเอาคำมาต่อเรียงกัน เพื่อไม่เพื่อรอดจากลาวา ซึ่ง มมันเป็นภาษาไทย แต่บางอันมันก็เป็นภาษาอังกฤษแปลว่าผมก็อ่านไม่ออก แต่บางอันผมก็อ่านออก วี เมื่อไรจะเสร็จพวก ฉันอยากเล่นแล้วอะเฮือ อืม เหลวซีเหลวซีเหลวซี เหลวซีเหลวซี เหลวซี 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 ผมสามารถไม่ตายจากลาวาได้ ดูนะ วีนี่ผมไม่ตายจากลาวาแต่ผมวักฮะ Help me ไม่น่าไปกระเด้งตรงนั้นเลย ไอ้พวกมาดีดูดิสิฉันสามารถกระเด้งแล้ว อันนี้มาได้ด้วยวิว วิวชึกอะไม่ทัน เฮ้ย จบเกมแล้วเหรอ ได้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 ไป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  เออเก็บเงินก่อนเก็บเงินจะได้เอาไปโชว์คนอื่นเนี่ย ไอ้เฮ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 ้ ไอ้เฮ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 ้ ไหนลองโทรตัวเองสิ ไม่เอาดีกว่าโทรคนอื่น เอิมผิวเหลือง เยี่ยมินเนี่ยน เนี่ยเอา vegetable ฉันมี แครอทถึงว่าเป็นผัก ใช่ไหม สิ แครอทไม่ใช่ผักอีก เอิม โอ้ยฉันไม่รู้จักผักอะไรเลย ผมไม่ชอบผักผมก็เลยไม่รู้จัก ชื่อไอศครีม ช็อกโกแลตนะ โชโคโคแลตได้ปะ รสชาติไอศครีม ไปได้ด้วย เพื่อนต่ออะไรยาว ยาว เพื่อนคนนั้น ดิดุยไปแล้ว ตั้งชื่อของห้องเรียน เอิ่มเอิ่ม สองทับหนึ่งเพราะผมตอนนี้ผมอยู่สองทับหนึ่งสองทับหนึ่ง เอิ่ม แมท แมทมันไม่ได้เขียนไปอ๋อแมทอ้าไม่นะเพื่อน help me help me please ชื่อสถานที่ที่คุณสามารถว่ายน้ำได้ เอิ่ม เอิ่ม water pool เอิ่มก็ต้องเสียและทะเล ฉันตายเอีย ฉันไปทะเลข้างหลังดีกว่า วี เกิด มาขึ้นเรือกันเลยพวกเรา อือเออ เออเออ เออเอา เอาฉันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง มา help me help me help me ฉันจะกระโดดลงลาวา ชื่อกีฬาที่คุณชอบเล่น เอ่ม ฟุตบอลเหรอ ฟุต บาสเกตบอลดีกว่า บาสเกต B O L L บอล บาสเกตบอล หนูเพื่อนเอาเหมือนเราดิ ชื่อน้ำอัดลม เอิ่ม โค คา โคลาสื่อไม่ได้ อืม นายไม่รู้จักน้ำอัดลมเหรอเพื่อน มาลุยกันต่อเลยเฮีย ทำไมใครบางคน ถึงวิ่งหนี Scary Scary ไม่ใช่ Race อ๋อ การแข่ง วิ่ง Race ชื่อ สิ่งที่คุณสามารถนั่งได้ เอิ่ม แชร์เก้าอี้เอีย เอาเพื่อนตายแล้วเหรอ ตุย เพื่อนตุยแล้ว ตั้งชื่ออุปกรณ์ที่ยูทูบเบอร์ใช้ เอ่ม คอมพิวเตอร์ เอีย เนี่ยมา color of a rainbow เอิ่มเอิ่มเอิ่ม purple purple เออ โอ้ไม่นะ help me please โอ้โอ้ไม่นะ help me อะไรบางอย่างที่มันคมชัด เอิ่ม knife knife อ้าฉันตุย เอ้าฉันก็เป็น noob เฮ้ยเพื่อนใครมานี่ฉันเนี่ย อืม นายต้องโดนเหมือนฉันแล้ว noob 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 เอ้ noob เต็มเลยเอ้เอ้ noob เต็มเลยเอ้เอ้ noob เต็มเลยเออเราคือกองทัพ noob เอ้เอ้เฮ้เฮ้เฮ้ เออไม่ทำไม noob ตายแล้วไม่ฉันกลายเป็นคนธรรมดาแล้ว ไม่ ฉันจะยืนอยู่นิ่งๆตรงนี้เลยแล้วก็ทำแอนิเมชันไป เริ่มตบมือ ของหวานอัด ของหวานยอดนิยมเอิม ของหวานยอดนิยมหมอ ไม่รู้อะ <laughs> ไอ้เฮ้เฮ้เฮ้ตอบอะไรเพื่อน ไอศครีม โคกูเลตก็ได้นี่ ชื่อตัวละครหลักของดิสนีย์ มิก กี้ เมาส์ เมาส์ มิกกี้เมาส์เอ้าผิดอะไรอ่ะ มิก กี้ เมาส์ อ้าไม่ ไม่ทำไม ทำไม ฉันจะกระโดดขึ้นไป บน ต้นไม้เพราะว่าไม่มีใครเคยอยู่บนต้นไม้ได้มาก่อน เออเฮ้อเฮ้ยเอออ้า คือฉันต้องใช้สิ่งนี้สินะที่ฉันจะไปถึงได้ ฉันจะไปอีกด้าน หนึ่งให้ได้เย้เย้ เอ้ แปลว่าฉันก็อ้อมไปข้างหลังนี้ได้สิ เอ่อ help me please help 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 <laughs> เราจะเถอะทุกคน ให้กลายเป็น noob เหมือนเดิม noob เออ ทุกคนกลายเป็น noob เออ เอ้าไม่มีใครกลายเป็น noob เลยเหรอ เสียใจ มันโท หัวโต เอาคนนี้หัวโตวิ่งเร็วได้เอาคนมีคนนึงวิ่งเร็วใครอะ ให้เพื่อนวิ่งให้ฉันดูหน่อยเนี่ยวนแบบเนี้ย Name a thing that can be found in a cave. เอ่อ rock สิ อันนี้ก็คืออะไรบางอย่างที่มันอยู่ในถ้ำ อืม เพื่อนนายจะไม่ ตอบเลยเหรอ เอาเธอออกแล้ว คุณจะเอาอะไรไปเที่ยวแคมป์ เอิม เอิม ไปเที่ยวแคมป์เอิมเอิมเออ food สื่อ food หลายอันด้วยอี เพื่อนฉันอยู่ข้างล่างสุดเลยอ่ะเฮ้ย For video every resort เอิมแอป ไม่ใช่ ฉันอ่านไม่ออกแฮะ actually คืออะไรอ่ะ อุปกรณ์ดับเพลิงใช้ทำอะไร อ่าใช้เอ่มดอบ ใช้ เอ่ม for ไม่ ฉันตุยฉันตุยออกมาฉันตุยเอะ โอ้ไม่นะโอ้ไม่โอ้ไม่ฉันตุยฉันตุย ไม่ฉันตุย อุ้ยโอ้ไม่ฉันตุยฉันตุยฉันตุย help me please ฉันตุยฉันตุย ฉันตุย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  ของสิ่งที่มีตัว L เหรอใช่เลย ไลออน อ่ะไม่ทันแล้วอ่ะ โอ้ยชื่อสัตว์ที่แปลกๆที่มีเปลือกเหรอ snail snail ไม่เขียนยังไง snail Snake ก็ได้เนี่ยมันมีเปลือก ปูก็ได้เนี่ยมันไม่เปลือก ทุกอย่างมีเปลือกหมด เออ afternoon ถ้าเกิดมาเขียนว่า เวลาฉันจะเขียนว่า afternoon ชื่อเครื่องมือ ฉันจะไปสู่ อวกาศ เออฉันจะไปสู่อวกาศ นี่ก็เหมือนสีลาวาเหมือนกันนะเนี่ย ชื่อทางของการ ต่อไป เอิม กดไปที่ตรงนี้แล้วเราก็จะเจอกับเอ่อ ที่อันนี้ ผมว่าผมจะเอา อือโอบามาคืออะไร เอลเบสก็ด้วย โอ้โห donkey ก็มี ไม่ใช่ใส่โค้ด donkey ด้วยกัน โค้ด donkey เออไม่ได้เหรอทำไมอ่ะโค้ด โค้ด เออฮะเออฮะเออฮะ โค้ดคืออะไรเนี่ย ผมไม่รอแล้วผมไปดูโค้ดดีกว่าอะเฮืออะเฮือ ทุกคนช่วยดูโทรศัพท์ผมไว้ด้วยนะ เดี๋ยวผมไปดูโค้ดแป๊บ ผมไม่รู้ชื่อแมป มามามา นี่เป็นตาสุดท้ายแล้วนะทุกคน ตาสุดท้ายเน่ะ นี่วาดรูปแบบ professional ให้ดูด้วย อี ดี ดี Name of flower เอ่ม sunflower sunflower ไม่ทำไมเพื่อนในโลกฉันเหรอ ไอผมเหลือง Name thing we we bedroom สิ่งที่คุณเจอที่ ห้องนอนดอ ตุ๊กตา ไม่เอิม bed bed เออ yes ทำไมนั่นเติม s นายขี้โกงอ๋อไม่ใช่ เขาไม่ได้เติม s มักจะเย็นคืออะไร สิ่งที่อาจจะเย็น สิ่งที่เย็น ไอศครีม โอ้ไอ ไอศครีม ไอศครีม เออ เย่ฉันอยู่ที่สองนะอยู่ที่ เออบาบาบาเพื่อนนะถึงยี่สามยี่ที่สามเจ้าหัวลิง เทลี่ ชื่อ ชื่อผู้หญิงที่ขึ้นต้นด้วยตัวที เทเว่น ทาวเวอร์ ทาวเวอร์ ไม่ทำไม ไม่มามุมเหรอจะตายกับไอ้หัวเบคอน Name a color เอิ่ม brown black อาจะตุยก็จะลาวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนบายอบายอบายอบายเอา เอาอันนี้คลิปอยู่ไหนเอาอยู่นี่ <laughs> บายทุกคนบายบาย